ธรรมแท้นานาธาตุ สัจจาไมหังภิกขเวอัปปมาตาทิกตาโพธิอัปปมาตาทิกโตอนุตตรัสโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทรัพย์แล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทรัพย์แล้วด้วยความไม่ประมาท สาธุสาธุสาธุ วันนี้จะมาแสดงธรรม ในหัวข้อ ปัจจัยยี่สิบสี่ ตอนอัญญมัญญปัจจัย อัญญมัญญปัจจัยคือปัจจัยที่ ทำให้จิตเกิด เป็นปัจจัยที่ทำให้ มีการเกื้อกูลใส่ ซึ่งกันและกัน ในกระบวนการของธาตุที่เกิดร่วมกันนั้น ว่าจะเกิดทาง ประมาณทาง ปัญจทวารหรือมโนทวารก็ตาม ก็จะมีปัจจัยตรงนี้เรียกว่าอัญญมัญญ ปัจจัย ที่เกิดกับ สามกลุ่มที่เกิดขึ้นกับสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มจิตและเจตสิก จิตเจตสิกเกิดพร้อมกัน แต่มันก็จะมีตัวหนึ่งเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งเป็น ปัจจยุบัน ตัวที่เป็นปัจจัยก็เรียกว่าเป็นเหตุ ตัวที่เป็นปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นผลเป็นเหตุเป็นผลต่อกันอยู่อย่างนี้ ถ้าจิตเป็น เป็นปัจจัย เจตสิกก็จะเป็นผลนะแต่มันเกิดพร้อมกันนะแต่ว่า ตัวเหตุตัวผลคนละตัวกัน ซึ่งต่างก็เป็นเหตุกับผลให้กันและกัน ถ้าจิตเป็นเหตุ เจตสิกก็เป็นผล ถ้าเจตสิกเป็นเหตุจิตก็เป็นผลไปและปัจจยุบัน นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง ทำให้จิตเกิดได้ทั้งหกทวาร ทั้งตาหูจมูกลิ้นกาย และใจ ส่วนกลุ่มที่สองนั้นก็คือกลุ่มมหาภูตรูป มหาภูตภูตรูปคือรูปใหญ่รูปรูปที่เป็น เป็นที่ตั้งของรูปอื่นๆก็มีดินน้ำไฟลม สี่รูปนี้ เมื่อดินเป็นปัจจัยก็จะทำให้น้ำไฟลมเกิดขึ้น เมื่อดินและน้ำเป็นปัจจัยก็จะทำให้ ลมและไฟเกิดขึ้น ถ้าลม และไฟเป็นปัจจัยก็จะทำให้ดินและน้ำเกิดขึ้น จะอาศัยกันอยู่อย่างนี้ ที่ทำให้การเกิดขึ้น เกิดปูนเกิดขึ้นระหว่างสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเป็นเหตุฝ่ายหนึ่งเป็น ฝ่ายหนึ่งเป็นเหตุฝ่ายหนึ่งเป็นปัจจยุบันฝ่ายหนึ่งเป็นผล ฝ่ายหนึ่งเป็นเหตุฝ่ายหนึ่งเป็นผลฝ่ายหนึ่งเป็นปัจจัยฝ่ายหนึ่งเป็นปัจจยุบัน นี่คือกลุ่มที่สอง ส่วนกลุ่มที่สามนั้นก็คือกลุ่มของ ปัญจโวกรปฏิสนธิจิต คือการเกิดมันมีอยู่นะมันมีการเกิด เอ่ออยู่สามแบบ แบบที่เป็นคนสัตว์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือเกิดในขันธ์ห้า เกิดในขันธ์ห้าหรือเกิดบนขันธ์ห้าเรียกว่าปัญจโวกาลปฏิสนธิจิต หรือจะเกิดบนขันธ์สี่ก็ได้เรียกว่า เรียกว่าอรูปรูปภูมิ เกิดเป็นขันธ์หนึ่งก็อสัญญีสัตตพรหม เกิดมีแต่รูปไม่มีไม่มีนาม มีแต่รูปไม่มีนาม ซึ่งการ จะเกื้อกูลกันได้เนี่ยเกื้อกูลกันทั้ง แต่ละ ฝ่ายก็แบ่งกัน อาศัยกันเป็นปัจจัย อาศัยกันเป็นปัจจุบัน ถ้าเกิดใน ขันธ์ห้าเรียกว่าปัญจโวกาลปฏิสันธิ ปฏิสันธิจิต คือรูป จิตเจตสิกรูปสามกลุ่มนี้จะเกิดพร้อมกัน การเกิด นะของจิตของเจตสิกของรูปเนี่ย อาศัย นะอาศัยปัจจัยของ ปัญจโวกาละปฏิสันธิจิตอาศัยแบบนี้ กระบวนการหรือโปรเซสแบบนี้ที่ทำนี้ให้นำมาเกิดแบบเกิดในขันธ์ห้า โดยอาศัยจิตนั้นเป็นปัจจัยจิตตัวที่มีปัจจัยเรียกว่าปฏิสันธิจิต เมื่อจิตนี้เกิดขึ้นก็จะทำให้เจตสิกเกิดขึ้น ทำให้รูปเกิดขึ้น เจตสิกที่เกิดขึ้นประกอบใน ปฏิสันธิจิตนั้นมีทั้งหมดสิบสามดวง นะ โดยแยกออกเป็นสัพพจิตสัพพจิตตะสาธารณเจตสิกและก็ ปกิณกะ สัพพจิตตะนั้นมีอยู่เจ็ด ปกิณกะมีอยู่มีอยู่หกรวมได้เป็นสิบสาม อย่างนี้ตัวรูปนั้นก็เกิดสามกลุ่มสามกลุ่มสามกลาบ ก็มีหัตถยทัศกะกลุ่มหนึ่ง ภาวะทัศกะกลุ่มหนึ่ง แล้วก็กายทัศกะกลุ่มหนึ่ง หัตถยทัศกะในกลุ่มนี้มีสิบรูปประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลม นี่คือมหาภูตรูปสี่ สีกลิ่นรสโอชานี่สี่รูปเป็นอุปทายรูป เป็นแปด แปดรูปนะ และเก้าก็คือหัตถยะ หัตถยรูป แล้วก็สิบก็ชีวิตรูป สิบรูปนี้นะ เมื่อจิต ปฏิที่จิตเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมาตั้งอยู่ที่ ที่กลุ่มรูปนี้ หัตถยทัศกานี้ ส่วนภาวะทัศกาและ กายทัศกาเกิดพร้อมกันแต่จิตไม่ไปตั้งที่นั่น นะก็จะทำให้เกิดได้เป็นภาวะเพศหญิงเพศชายทำให้เกิดเป็นกาย กายเนื้อที่เป็นเป็นกายของของเราเนี่ยของมนุษย์เราเนี่ย ในขณะที่เป็นกายทัศกานั้นน่ะกายนั้นจะเป็นกะละละอยู่ เมื่อการปฏิสนธิครั้งแรกกายนั้นจะเป็นน้ำมันเหนียวหยดเดียว นะที่อยู่ในท้องแม่ เมื่อพ่อ ได้เกิดการสังวาสกับแม่นะ ธาตุดินของพ่อเรียกว่า ปฐวีธาตุ แล้วก็ธาตุน้ำของแม่เรียกว่าอุปาธาตุ ก็เกิดการ ผสมกันขึ้นมา ทำให้เกิดน้ำมันเหนียวหยดเดียวขึ้นเรียกว่ากาละละ ตัวนั้นนั่นคือตัวกายกายที่ยังไม่ ไม่เป็นกายที่ ที่สัพพยะกายที่สมบูรณ์ ก็เจริญครรภ์อยู่ในท้องแม่นั้นเก้าเดือนกายนั้นจึงเป็นกายสัพพยะออกมาเป็น เรียกว่าเด็กทารกหรือว่าทารกเรียกว่าเด็กทารก อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นใน ปัจจัยเนี้ย ในในกลุ่มที่สามปัจจัยปฏิ นะปฏิสันธิปัญจโวกระปฏิสันธิจิตเนี่ย ก็เป็นกลุ่มที่ กลุ่มที่สาม ของอัญญมัญญ ปัจจัย ที่ทำให้จิต เกิดขึ้นมาครั้งแรกนะของภพชาติหนึ่ง ที่เป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่เกิดในขันธ์ห้า จากนั้นจิตต่างๆก็จะเกิดขึ้น ก็จะเป็นปัจจัย เหล่านี้อีกนะที่เกิดต่อเนื่องกัน เกิดทุก ทุกจิตนั่นแหละนะก็จะมีปัจจัยอัญญมัญญะเนี่ย เพราะฉะนั้นสรุป สรุปได้ว่านะ เวลาจิตเกิดแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดทางปัญจทวารหรือเกิดทาง มโนทวาร ในจิตทั้งหมดแปดสิบเก้าดวงนั้น จะมีปัจจัยที่เกิดร่วมในการ เกิดของจิตแต่ละครั้งเนี่ยอย่างน้อยยี่สิบสองปัจจัย ในปัจจัยทั้งหมดยี่สิบสี่นั้นจะมีอย่างน้อยยี่สิบสองปัจจัย เท่านั้นเอง เท่านั้นนะ แต่ที่ยกเว้นก็คือตัววิบากวิบาก เหตุที่เป็นวิบากปัจจัยเนี่ย ตัวนั้นยกเว้นแล้วก็ตัว ปุเรชาตะ ปัจจัย นอกนั้นก็จะเกิดพร้อมหมดเลย อย่างนี้ทำที่มุ่งหมาย ที่จะไปถึง <coughs> พระนิพพานเนี่ย จะต้องมีความรู้นะรู้ละเอียดรู้จริงๆในการพิจารณา ปัจจัยทั้งหมดยี่สิบสี่ปัจจัยเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อไม่มีการติดขัด ในการแทงตลอดในในองค์ธรรม เพื่อที่จะ ไม่มี ข้อแม้ไม่มี ความสงสัยอยู่ในธาตุต่างๆเหล่านี้ มันถึงจะไปถึงตัวอมตะธรรมนั้นได้ เพราะฉะนั้นผู้ศึกษาจะต้องเรียนรู้ตามแนวทางของพระศาสดาที่ได้ตรัสเอาไว้ ในวิชาและจรณะ ในหมวดนี้เป็นหมวดของวิชาวิชาวิชาจรณะธรรมโนวิชากับจรณะ ของเราจะต้องรู้ตามพระศาสดา ส่วนจรณะก็คือความประพฤติที่เป็นอยู่ คนสลับนั่งยี่สิบชั่วโมงต่อวันนั้น ก็จะทำให้ ฐานของจิตฐานกาย มันมีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงมีความมั่นคง สติตั้งมั่นอยู่ที่ฐานกาย เมื่อสติตั้งมั่นอยู่ฐานกายแล้วจิตมันจะสงบมันจะว่างลงมันจะสามารถแทงตลอด ในวิชาของพระศาสดา ในอัฏฐบัญญัติที่เป็นวิชาที่ ถูกบัญญัติไว้ในอัฏฐบัญญัตินั้นได้ตลอด ก็จะทำให้เรารู้แจ้ง ทั้งวิชาทั้งจรณะที่เราเจออยู่ แค่ทำอยู่อย่างเงี้ยไม่เกินเจ็ดปีเราก็จะถึง ธรรมตธรรมหรือ ความไม่ไม่ทุกข์อีกแล้วนะ หรือเรียกว่านิพพานนั่นเอง แกทำ นะขอฝากคำพระศาสดาไว้ ก่อนจบเทศนี้ ตัสสะไมหังภิกขเวอปมาตาติกตาโพธิอปมาตาติกโตอนุตตรักโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทรัพย์แล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรักโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทรัพย์แล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคนและผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญในพระธรรมของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุ